นี่เลยค่ะมัดละสิบบาท โอ้มาละสิบบาทได้คู่แบบนี้ ใช่ใช่ใช่ เอาเอาต้นเดียวนี่เลยค่ะสิบบาท
ผัดคะน้าน่าจะอร่อยเนาะ สวัสดีครับทุกคนออ้น Channel ครับ วันนี้ผมจะพาไปดูแปลงสวนเศรษฐกิจพอเพียงครับ หลังจากที่เราได้ทำการปลูกผักลงไปแล้วนะครับ ไปดูกันว่าตอนนี้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ ผักที่เราปลูกไว้เริ่มโตแล้วครับ ไปชมกันเลยครับ ลำต้นโตแล้วนะครับ พร้อมที่จะจำหน่ายได้แล้วนะครับ นี่โตขนาดนี้แล้วนะครับ ก็เห็นความร่วมมือร่วมแรงครับของนักเรียนนะครับ บุคลากรของทางโรงเรียนครับ มาช่วยกันดูแลแปลงผักตรงนี้นะครับ เด็กๆเริ่มทยอยลงสวนแปลงผักของตัวเองแล้วนะครับ เนื่องจากเราหยุดยาวเลยครับด้วยสถานการณ์โควิด ก็เลยไม่ค่อยจะต่อเนื่องนะครับในการปลูกผัก แปลงผักบางแปลงก็แทนที่จะมีผักหญ้าก็ขึ้นมาแทนที่ครับ วันนี้ก็เลยต้องเป็นการร่วมมือกันถอนหญ้าไปด้วยครับ เพื่อดูแลแปลงผักของตัวเองให้สวยงามครับตรงนี้เป็นมันเทศครับที่เด็กๆได้ทำการปลูกไว้ครับ แล้วก็อีกแถวหนึ่งก็จะเป็นข่านะครับ เป็นการผสมผสานนะครับ พืชหลายชนิด แล้วก็มีแก้วมังกร ส่วนแปลงด้านในก็จะเป็นผักบุ้งนะครับ ตรงนี้จะเป็นคะน้านะครับ แล้วก็นักเรียนก็กำลังช่วยกันดูแลนะครับ ดูต้นใหญ่ๆเลยครับ ผัดคะน้าน่าจะอร่อยเนาะ ทูนี่ทำอะไรเนี่ย จะทำอะไร เอาเหรอ นึกว่าจะทำเป็นคลองไส้ไก่ สับท่อแตกไปแล้วนะครับ เด็กๆก็กำลังช่วยกันกำจัดวัชพืชนะครับ เป็นพวกหญ้าต่างๆนี่นะครับ ช่วยกันถอนออกมานะครับ จากแปลงผัก ตรงนี้เป็น เป็นแปลงอะไรครับตรงนี้ ต้นหอมนะครับเป็นแปลงต้นหอม ช่วยกัน กำจัดวัชพืชเนาะถอนหญ้าออกมา มีความสุขนะครับถอนไปด้วยหัวเราะไปด้วย สวนสมุนไพรก็มี แนวรั้วนะครับมีป้าย มาวางตรงรั้วนะครับติดไว้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูแปลงสมุนไพรนะครับ ก็มีตะไคร้มี มะกรูดนะครับ มีสาระแหน่ มีอะไรอีกล่ะหลายๆอย่างครับหลายชนิดนะครับ อันนี้คือ เป็นบอร์ด ความรู้นะครับประโยชน์ของสมุนไพรต่างๆในท้องถิ่นนะครับ มีตะไคร้มีขิง มีมะกรูดสาระแหน่นะครับนี่มีแนวป้ายใหญ่ตรงนี้นะครับ ไหนแดง
มันมันทีแรกมันจะเขียวเขียวอยู่มันนานๆไปมันจะออกแดง
อ๋อ
จะแดง แต่ก่อนมันจะเขียวอยู่ เออน้อยๆน้อย
ตรงนี้ก็กำลังรดน้ำนะครับ สำหรับผักที่ปลูกไว้แล้วนะ ก็มีหญ้าขึ้นมาแซมบ้างนะครับ เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ปิดโควิดนะครับไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเนาะไม่ได้ถอนดู แยกไม่ออกอันไหนผักอันไหนหญ้าเนาะ กลุ่มนี้ปลูกผักไม่สำเร็จนะครับก็เลยต้องโละใหม่นะฮะเพราะว่าไม่ได้มาดูแลรักษาเลยนะครับ ต้องโละแล้วก็ ถอนหญ้าออกแล้วก็ทำการปลูกใหม่นะครับ แดดกำลังดีเลยวันนี้แดดร้อน
ครู่ต้องใส่ฟิลเตอร์ให้เด้อ
อ่ะลองดูครับ ดูคนสวยกำลัง อถอนหญ้านะครับ
ฟิลเตอร์ต้องเข้าเร็ว
มองไม่เห็นเลยปิดหน้าปิดตาเพราะว่าแดดแรงครับวันนี้
มันห่อนค่ะเขาต้องปกปิดความสวย
สำหรับสปริงเกอร์รดน้ำก็ทั่วถึงทุกแปลงนะครับตอนนี้ได้ทำการติดตั้ง ให้ทั่วถึงทุกแปลงแล้วครับ เพื่อง่ายต่อการรดน้ำครับ ตรงนี้ก็เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับ เพราะว่าผักที่ปลูกไว้โตแล้วนะครับ เป็นผักคะน้านะครับ ต้น อบอวบเลย ดูเด็กๆเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ปลาทูจะเอาไปทำอะไรเนี่ย อ๋อ เอาไปขายเอาไปกินน่ะ
นี่เลยค่ะมัดละสิบบาท
อ๋อ
โอ้มัดละสิบบาทได้คู่แบบนี้ ใช่ใช่ใช่ เอาเอาต้นเดียวนี่เลยค่ะสิบบาท
ดูตื่นเต้นมากเลยนะครับสำหรับการเก็บผลผลิตเนาะ ที่ตั้งใจปลูกไว้นะครับ
เอาไป อันนี้อันนี้มีหนอนแสดงว่าสะอาดแน่นอนปลอดสารพิษ
เป็นผักปลอดสารพิษด้วยนะครับไม่ได้ ใส่ ยาฆ่าแมลงใช่ไหมครับไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงโอ้สวยมากครับ ผักงามๆ
เดี๋ยวเราจะไปล้างก่อนลูกเอาไปล้าง
<laughs> มาถามขายครูแล้ว อ๋อ สวยมากเลยครับผักของเด็กๆครับ เด็กๆก็มีความภูมิใจ สนใจมากเลย มีผักมีคะน้าแล้วไม่มีหมูอ่ะหมูมันแพงทำไงอ่ะ
ก็หมูโรงเรียนไงคะ
โอ้หมูโรงเรียน
ใช่ค่ะ
คะน้าหมูกรอบ
อันนี้คือบ่มีหัว
แม่มันอยู่ในกระเป๋า มีผมมากับบ้านเพื่อน
ฝั่งนี้เป็นผักบุ้งนะครับ
เออครูครับครูก็มากินน้ำเดียวกัน อีเลียครู ครูครับยี่สิบบาทครูครับยี่สิบบาท
ตรงนี้ก็กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเตรียมใส่ถุงนะครับ เอาไปขาย ก็จะขายให้สำหรับ ครูในโรงเรียนนี่แหละครับนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ได้มาเยอะเลยครับ
ป่าเขาจองต้นนั้นนะคะ นี่สวยงามก่อนนะคะ ผู้ขายยังไงคะ ของก่อนต้นใบของต้น บอตันต้นนี้เนี่ย
สมุนกินจะอยู่น้ำกัน
เน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณ
มาได้หน่อย
งามงามต้นงามงาม
คึกคักเลยครับตอนนี้ครับตื่นเต้นกับผลผลิตของตัวเองนะครับ
หายผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย
ดูเด็กๆมีความสุขกับการลงแปลงผักในครั้งนี้มากเลยนะครับ เพราะว่าเขาคงจะได้เห็นผลลัพธ์ของตัวเองนะครับที่ได้พยายามปลูกพยายามดูแลผักของเขานะครับจนเติบโตแล้วก็สามารถนำไปขายได้ในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทักษะชีวิตนะครับที่ได้ฝึกประสบการณ์ให้กับเด็กๆครับ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้
ล้างใบมันด้วยลูกล้างใบ ห้าบาท
เนี่ยมีอยู่สิบบาทเนี่ย มาซื้อผักบุ้งเนี่ยกี่บาทนี่ อ่ะสิบบาทเลยให้สิบบาท
ไหนไหนสิบบาทไหน
<laughs> ร้อยใบร้อยใบ
แถมคุณครูอีกแถมคุณครู เอาป้ามาหล่น
ซื้อผักบุ้งไป ทำกับข้าว
มันจะหดนะคะ
อ๋อสิบบาท โอ้เยอะแยะมากมาย ผักบุ้งสิบบาท สำหรับภารกิจในวันนี้ครับการลุยสวนเศรษฐกิจพอเพียงก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของออ้น Channel ครับรบกวนทุกท่านช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องออ้น Channel ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ